สวัสดีครับผม สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อากาศบ่ายๆนะครับ ไม่ร้อนว่าจะหาออกหาเลาะของหวานครับวันนี้ เหมือนเดิมครับ อาวุธลับพัมๆกาบมะพร้าวนะครับแล้วว่าจะหามิมดูครับ หาผึ้งหามิมดูนะครับ ช่วงนี้ว่างๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ ที่เป้าหมายนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวไปเจอกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ มาถึงป่าแล้ว นะครับกำลังเดินสำรวจดู นะครับว่าจะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับลุ้นกันดูนะครับ ถึงแล้ว เจอแล้วครับทุกคน ว้าวรังสวยครับ น้องดำๆ นี่น้องมิมน้องมิม เดี๋ยวตัด
มองไม่เห็นอโนมาเลย ไปเลย ดึงลงมา อึบอึบ อึบอึบอึบเอาเอาเอา ไปบ่ เงี้ย เออ โอ้
ไม่มีน้ำ
ปอ
ตัวอ่อนอายุ3 คำ ไม่มีน้ำครับผม น้ำฟอโอเค เจออีกแล้วครับทุกคนรังที่สอง รังสวยครับมิมนี้ นี่ สวยๆเลยครับสวยๆเลย นะครับ
รังสวย ต่ำๆสูงเท่าหัวเข่า
เอ้ยหัวน้ำสวยด้วย
ลูกเต็ม ใช้ได้ใช้ได้โอ้ เหลือแต่ขอบ ไม่เป็นไรหัวน้ำสวย ไว้ก่อน
อันนี้
เรียบร้อยครับผม
สวยงาม กำลังหยอดรอบสอง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตามมาติดๆอยู่ใกล้กัน รอลุ้นว่า จะสวยไหม โอเครังสวยใช้ได้ครับ ต้องฝ่ามือ ครบแล้ว เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวมันตื่น
อย่าบอกเสียงดังอย่าบอกเสียงดังเดี๋ยวมันสิตื่น โอ้ยทำไมรังเหมือนจะแดงแดง
ดูดูดิ
ลุ้น หัวน้ำมีนิดนึง
ใส่หน่อยนึง ลูก
โช
นี่ครับผม
นี่เจอแล้ว นี่รังสวยๆเลยครับผม รังสวยๆเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน
เดินดูก่อนก็ได้นะ
ผลงานครับผลงานว้าว ผึ้งหลวงหนึ่งรังครับ ขาวโบ๊ะ มิม ในมิมอยู่ประมาณ 6-7 รังครับผม รังเบอร์เลยโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิเยอะ วันนี้หากินหวานครับวันนี้หากินหวาน สวยอะ มีทั้งรังอ่อนรังแก่ สุดยอด
งาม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 
งาม
ดูว่าจะได้กี่รัง รังใหญ่
ไซส์ mini size mini แต่สวย ยังอีกหลายรังครับยังอีกหลายรัง เนี่ย size mini <laughs> size mini ครับผมผลงานวันนี้3 ชั่วโมง มิม15 รังแล้วก็ ผึ้งหลวงรังเล็ก1รัง สวยงามครับผม
บรรยากาศการกินผึ้งหลวง
ตัวอ่อนครับตัวอ่อนนี่ขาวโป๊ะ เพี้ย
นี่
ของแท้
ในรังไม่มีน้ำก็เอาน้ำในขวด นี่ เฮ้ยคำโตโต แซ่บหลาย
อร่อย นี่มิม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  เพีย
มิ้ม
มิม กินให้อร่อย น้ำ
สุดยอด
สุดยอด นี่เรียกมิ้ม รังสวยๆ ฉันนี่